ใครจะดีจะร้ายก็ให้เป็นเรื่องของคนอื่น เรื่องของเราจะอยู่กับตัวเอง ไม่ทุกข์ไม่เดือดร้อนไม่กระวนกระวาย ถ้าพอชี้แนะอะไรบางอย่างให้กำลังใจเขาเราก็ทำ พอช่วยเหลืออะไรได้เราก็ช่วยตามพอที่จะช่วยกันได้ จากนั้นก็รักษาจิตรักษาใจให้มันมีความสงบร่มเย็น ให้มีรอยยิ้มที่เกิดจากใจอย่างมีความสุขให้ได้ เอาแค่นี้ แล้วมันจะต่อยอดไปเอง โยมจะเห็นคุณค่าของมันเอง ทบทวนชีวิตตนเอง พูดประจำประจำเหมือนพูดเล่น เหมือนไม่ได้ตั้งใจพูด เวลาจะใกล้สิ้นปีหรือเวลาไหนก็ตาม สุดท้ายจะพยายามพูดบอกญาติโยมว่า ทบทวนดูชีวิตที่ผ่านมา มันถูกมันผิดมันดีมันชั่วแค่ไหน ส่วนที่มันผิดมันพลาดในส่วนที่ไม่ถูกต้องดีงามนั้น ก็ให้เราพยายามละมันเสียเลิกเสียละเสีย ในส่วนที่ถูกต้องดีงามให้พยายามรักษา รักษาไว้แล้วก็ทำเพิ่มเติม ไม่ต้องเร่งไม่ต้องรีบ ถ้าเรารีบร้อนบางทีเนี่ยมันไม่เป็นขั้นเป็นตอน ความสับสนความกระสับกระส่ายมันเกิด แต่ถ้าเราเดินไปทีละก้าวอย่างมั่นคง ก้าวทีละก้าวอย่างมั่นคง อ่อนน้อมถ่อมตนให้มาก ตรงนี้สำคัญอยู่ อ่อนน้อมถ่อมตนทำตัวเหมือนคนไม่รู้ เหมือนคนโง่ เราจะฝังศรัทธาลงในคุณพระศรีรัตนตรัย อย่างน้อยๆเนี่ย เชื่อบาปมีบุญมีชาติหน้าชาติก่อนนรกสวรรค์มีจริง เชื่ออย่างนี้มั่นคง แล้วการก้าวเดินไปของชีวิตเราจะไปอย่างมีระบบ มีระเบียบ แม้แต่จะช้านิดหนึ่ง อาตมาพูดที่วัดป่าศรีอรุณคำหนึ่ง แล้วก็พูดบ่อยด้วย อาจจะไม่ใช่พุทธพจน์บทคำตรัสของพระพุทธเจ้า แต่ดูสภาวะในจิตใจของคน ดูผู้ดูคนบริบทของคนในสังคม ประมวลมาได้อย่างนี้ ชีวิตเราระหกระเหินเวียนว่ายตายเกิดในวัฏสงสารข้ามภพข้ามชาติตายเน่าเข้าโลงเกิดจากท้องแม่แล้วตายเน่าเข้าโลงอันนั้นก็ว่าไป การเกิดตายในแต่ละวันแต่ละนาทีแต่ละขณะ ที่ตาเห็นรูปหูกระทบเสียงจมูกได้กลิ่นลิ้นได้รสกายสัมผัสเราก็เกิดทางสภาวะธรรม มีรักมีโกรธมีเกลียดมีกลัว อันนี้มันเป็นสภาวะ ถ้ามันมีความโกรธหุนหันพลันแล่น ฉุนเฉียวเกรี้ยวกราดมันก็คือนรก ถ้ามีความโลภล้นจิตล้นใจก็เป็นเปรตแล้ว มีความกลัวโดยไร้เหตุไร้ผลมันก็เป็นอสุรกาย ไม่รู้ผิดไม่รู้ถูกมีความหลงเป็นเจ้าเรือนครอบงำจิต มันก็เป็นสัตว์เดรัจฉาน อันนี้ก็ว่าอีกเรื่องหนึ่ง